Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย แคบิวรีเบิร์ต โซฟี ชาโคเฟลช กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ในสวนหลังบ้านของผม พาเพื่อนๆเนี่ยออกมายืดเส้นยืดสายเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะครับและแน่นอนครับผมมีเกมเกมใหม่เลยที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนสำหรับทีม2ทีมนี้นะฮะเพื่อความกระปรี้กระเป๋าของเพื่อนๆในการตื่นตัวให้ดีกันอย่างเต็มที่นะครับเกมนี้สนับสนุนโดยอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้กับเกมรูปเด็ด7วิ ก่อนเริ่มการแข่งขันผมมีอะไรดีๆมาให้พวกคุณได้ลองกันนะครับอาจารย์สตินเอากาแฟออกมาเสิร์ฟได้เลย อ้าวขอบคุณมากครับผมไป บอกไว้ก่อนเลยนะครับแนะนำให้ทุกคนลองดื่มดูนะครับอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้นี่คือรสชาติใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ผสมผสานความเข้มของกาแฟเอสเปรสโซ่และความหอมสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้ๆได้อย่างลงตัวหอมเข้มสดชื่นเลยทีเดียวผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่ามีคนมารีวิวกันเนี่ยก็ต้องเป็นคนคนนี้คุณโชกุนครับโชกุน
ครับผม
มานี่หน่อยดิ คุณปกติคุณรีวิวอาหารรีวิวคาเฟ่ก็รีวิวอะไรต่ออะไรต้องให้ดูซิว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างในฐานะของผู้เชี่ยวชาญ
กำลังอร่อยเลยครับ ครับ
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับมัน เป็นการผสมที่ลงตัวแบบไม่น่าเชื่อครับมันกาแฟมันเข้มแล้วก็น้ำมะพร้าวมันสดชื่นมากครับ
หอมเลย
หอมทานง่าย
เข้ากันไหม
เข้ามากครับไม่น่าเชื่อ
เข้ากันมากนะครับรสชาติดีๆขนาดนี้นะครับหาซื้อได้แล้วนะครับตามร้านค้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Lotus Express Jiffy หรือว่าสั่งได้2ช่องทางนี้นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะฮะส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทุกออเดอร์เลยครับผม สดชื่นกันแล้วเรามาสนุกกันต่อนะครับกับเกมใหม่แกะกล่องของเราในวันนี้นะครับรูปเด็ด7วิกันเลย วิธีการเล่นหัวหน้าทีมจะยืนอยู่ตรงนี้ ลูกทีม3คนจะไปยืนอยู่หลังรูปของพี่ มันจะเปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาปุ๊บข้างหลังของหัวหน้าทีมที่จอนั้น จะขึ้นคำ คุณจะต้องบอกตัวอย่างของคำที่ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นมันขึ้นคำว่าแมว สิ่งที่คุณต้องตอบคือ
เปอร์เซีย
เกมกี่คะแนน
ลายสีสวัสด
กาฟิล
สีสวัสดอะไรต่ออะไรพูดอย่างนี้จนกว่าหัวหน้าทีมจะตอบถูกในระหว่างนี้มันมี7วิไอ้สไลด์ที่มันขึ้นไปเนี่ยมันจะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วจบที่7วิเพราะฉะนั้นถ้าตอบมาก่อนมันปิดได้ก็ได้คะแนนถ้าไม่ทันคนอื่นแรนดอมแล้ว
โอเค
พร้อมไหมหัวหน้าทีมเชิญทางนี้
ได้หมดง่ายๆเถอะ
ลูกทีมทั้ง3ความหวังอยู่ที่พวกคุณแล้วทำคะแนนสูงๆไว้ดูความชาญฉลาดของพวกเขาเลือกช่องกันให้ดีนะฮะเตรียมตัวครับ ผมบอกเริ่มแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มต้นขึ้นเอง พร้อม เตรียมตัว เริ่มครับ
เออเออเลยมุกดาหาร
จังหวัด
จังหวัดโอเค
อุ้ยคิมเบอร์รี่ยาย่า
นักแสดงหญิงนักแสดงช่อง 3นักแสดงนำหญิง
ถูกต้องได้ไป
เทพเทพโอ้
ผี
ผีถูกต้อง
โอ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
กาแฟกาแฟ
เมนูกาแฟได้ครับ
พี่วิลลี่ชอบไปนวดมือพี่วิลลี่โอ้ย
ไม่ใช่ต้องเอ่ยชื่อ
เออ ซีโนแวค
วัคซีน
โอเควัคซีนได้ไปอันต่อไปอันนี้อะไร
โอ้โหหมากระทืบลง
ยาดอง
ยาดองโอเคเก่งมาก
แบทแมน
ซุปเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่โอเค
ส้มตำแจ่ว
อาหารอีสาน
อาหารอีสานได้
โอเดเด เว ไทเทเนียม
แรปเปอร์
แรปเปอร์โอเค
อะไรวะ ปีขานขานชวดฉลูเถอะมะเมีย
ปี นักษัตริย์
ปีนักษัตริย์ได้
บัวขาว พี่สามารถพยัคฆ์อรุณ
นักมวย
นักมวย
ซูชิซาซิมิ
อาหารญี่ปุ่น
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
เดอะมอลล์พารากอน
ห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้า หมดเวลา เอาออกมาออกมา วันหลังอ่ะ
ที่พี่วิลลี่ชอบไปอ่ะ
ก็ต้องเอ่ยเลย
เป็นอันนี้อ่ะ
เริ่มที่ไหนจบที่ไหน
เอ็มมานูเอล
เอ็มมานูเอลโพไซดอนเดอะลอร์ดอะไรมึงเอ่ยไปสิ ไปกับใครไปกับป๋องไปกับหอยอะไรเงี้ยบอกไปเลย คุณผมบอกให้ว่าเขาใบ้ได้ดีมากแล้วนี่ก็รู้เยอะสามารถตอบได้เยอะมากหมวดหมู่ต่างๆบอกเลยนะว่าทีมพวกคุณเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ไม่เหนื่อยหรอกครับ
สบายใช่ไหม อันตะกี้ถือว่าเด็กๆนะอเล็ก
เมื่อกี้เล่นให้ดูเฉยๆนะไม่ได้จริงจัง
โอ้ เดี๋ยวจริงจังให้ดู
เดี๋ยวจริงจัง เตยครับทีมของคุณนะครับจากข้อเมื่อสักครู่นี้ที่เล่นกันไปนะครับได้ถึง13คำ
เฮ้ย
เฮ้ย
คูณ5เท่ากับ 65บวกของเก่าอีก30ตอนนี้นำอยู่95คะแนน
เฮ้ย เกือบร้อยอย่างเงี้ย
คำถามที่ผมมีคือยังต้องแข่งอีกไหมยังต้องแข่งอีกไหม ทีมคุณคุณอเล็ก
ครับ
คุณโชกุน15คำ
เราเล่นแบบ ไม่ต้องคาดหวัง
เล่นสนุก
จะได้ไม่ต้องเก่งเล่นแบบไม่ต้องหวังเพราะมันไม่ได้หวังอยู่แล้วล่ะเพราะมันไม่ได้หวังอยู่แล้วล่ะ
มันไม่ได้หวังอยู่แล้วมีสิทธิ์ทำได้เพราะอยู่ที่ว่าหัวหน้าทีมตอบได้เร็วแค่ไหนมัน7วิทั้งหมด15คำทำได้โชกุนครับประจำที่ครับที่เหลือไปข้างหลัง
มีสิทธิ์ทำได้
มันจะแรนดอมเปิดนะครับ คิดให้ดีเอาให้ไว พร้อม เริ่ม
ตำรวจทหาร
อาชีพ
อาชีพโอเค
อเล็กเดชกระทิง
พระเอก
พระเอกโอเค
โอ้แอฟริกาใต้เอเชีย
ทวีป
ทวีป
โซล่าอาโออี
นางเอกหนังนางเอกเอวี
โอเคเก่งมาก
โอ้สิงห์ธนูกัน
ราศี
ราศีโอเค
ลิเวอร์พูลแมนยู
ทีมฟุตบอล
ถูกปะ
โอเค
ซ่อมได้
เพลงชื่อเพลงพี่เบิร์ด
เพลงพี่เบิร์ดถูกต้อง
เฮ้ยเพชรพลอยจินดา
เครื่องประดับอัญมณี
อัญมณีถูกต้อง
ตาลเร็ว
พี่กิ๊กสุวัจนี
นางร้าย
นางร้ายโอเค
แคทแม็กซ์ ไม่ได้ขอโทษไม่ได้ขอโทษ
ดรีมเวิลด์สวนสยาม
สวนสนุก
สวนสนุกถูกต้อง
คุณสรยุทธพี่ไก่
พิธีกรนักข่าวผู้ประกาศข่าว
ผู้ประกาศข่าวถูกต้อง
หยวนบาท
ดราก้อนไฟ
ไม่ใช่ครับ
นักร้องผู้ชายนักร้องชาย
เยนเงินดอลลาร์
เงินค่าเงินสกุลเงิน
สกุลเงินได้
โกลเด้นรีทรีฟเวอร์
พันหมา
พันหมาได้ครับ
รถยนต์เรือ
ยานพาหนะ
ยานพาหนะได้เว้ย
เมเจอร์
โอ้โห เอาแล้วไม่มีใครนับด้วยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งเลยอ่ะมาแบบ อันเดียวที่บอกเลยว่ายากที่สุดคือนิตยสาร
ใช
ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้
่
ต้องพูดว่าอะไรอะ
ก็เลยไม่ได้
แพลวอะไรเงี้ย
มันยากนะเพราะว่ามันผ่านยุคของยุคนิตยสารกันไปหมดแล้วไงตอนนี้ก็จะจำไม่ได้ว่ามีนิตยสารอะไรกันบ้างไม่ยากไม่ยากจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพวกคุณ
ไปแล้วใช่
ต้องได้15ถึงจะชนะ เขาได้13แล้ว ทีมของโชกุน ได้ไปทั้งหมด14นิดเดียวเลย
ถ้าตอบอันสุดท้ายทันแล้วก็โยน
14 คูณ5 เท่ากับ 70บวกกับ23แพ้ไป93ต่อ95
นิดเดียวก็อันสุดท้ายไง
คำเดียว
ใช่
คำเดียวไม่งั้นชนะไปแล้วนะครับสำหรับผู้ชนะในเกมนี้นะครับเราก็มีของที่เอามอบให้เอาออกมาเลยครับนี่สำหรับคุณเตย คุณเตยครับรับกลับบ้านหมดนี่เลยนะครับอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ทั้งหมดนี่เอากลับบ้านไปเลย ส่วนโชกุนผมก็มีของให้คุณออกมายืนตรงนี้ครับ เอาของมาให้คุณโชกุนด้วยเหมือนกันนะครับผมนี่คืออาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้มอบให้คุณด้วยเหมือนกันนะครับต้องขอบคุณมากวันนี้ไปต่อไม่ได้แล้วนะโชกุนเดี๋ยวเราสนุกกันต่อนะครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ก่อนเลยครับเชิญ
แพ้สิ
เลือกตัวเองเหรอ
เอาล่ะ ตอนนี้เหลือแค่คุณเตยคนเดียวคุณเตยครับมาอยู่ตรงนี้ คุณจะต้องเลือก2คนเข้าไปในรอบแจ็คพอตของคุณจากทีมตัวเองก่อน
เอาพี่แพทค่ะ
แพทครับเชิญทางนี้ มีคุณแพท1คนแล้ว ทีมนู้นคุณต้องเลือก1คน คุณจะเลือกใครครับคุณเตยครับ
คุณอเล็กค่ะ
อเล็กธีรเดชมานี่
ไปแก้มือ
อเล็กกับแพทอาจจะทำ100,000
คุณเชิญตรงนี้
บาทให้กับคุณเตยกลับบ้านก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดคุณได้เอาอันนี้ทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูครับ100,000 บาทเอาไปได้หรือไม่
แล้วเกมนี้นะคะก็เป็นเกมใหม่ตื่นเต้นมากเลยค่ะต้องตั้งสติเป็นอย่างมากเลยนะคะตอนที่เล่นเกมนี้นะคะตอนที่มันเลื่อนลงมานะคะมันทำให้เรารู้เลยว่า7วิเนี่ยมันน้อยจริงๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทีมนะคะที่พาให้เตยได้เข้าไปสู่รอบแจ็คพอตค่ะเตยจะทำให้เต็มที่เลยนะคะแล้วก็คว้าเงิน 100,000 บาทหอบกลับบ้านไปเลยค่ะ